แล้วนะครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คือมันเป็นเรื่องที่ต้องพูดนะทุกคนมันเป็นเรื่องที่ต้องพูด แล้ววันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบที่ต้องพูดจริงๆอ่ะคือโค้ดใหม่ใน Blox Fruits นั่นเองนะครับผมก็คือโค้ดใหม่ใน Blox Fruits นะครับ ก็คือหนึ่งเลยนะฮะคือการที่เราได้โค้ดที่เอามาโค้ดแรกเลยนะครับโค้ดแรกก็คือโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับก็คือแจก EXP นะครับล่าสุดเลยนะครับ ก็คือ EXP status หรือว่าโค้ดผลไม้ก็คือมันจะมีโค้ดที่สุ่มผลไม้ด้วยนะครับ ก็คือท้ายคลิปนะฮะ ฝากกดไลค์กด subscribe ก่อนที่เราจะไปดูกันนะฮะเราฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ไปดูกันเลยนะครับผมโค้ดที่1เลยนะครับโค้ดที่1ก็คือโค้ดนี้นะครับก็คือ โค้ดที่แบบEXP นะครับก็คือเป็นโค้ดใหม่นะฮะที่เป็นโค้ดใหม่อ่ะน้องๆโค้ดใหม่อ่ะคือแบบก็ฝากน้องๆเข้าไปกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะครับก็คือโค้ดที่2เลยนะครับผมโค้ดที่2ก็คือโค้ดนี้เลยนะครับผมใส่ได้เลยนะฮะ โค้ดนี้เฮ้ยว้าวคือแบบมันดีอะทุกคนแต่ว่ามันเป็น re status หรือว่าเป็น อะไรอะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ re status หรือว่า re แบบเขาเรียก EXP คูณ2ว่าแล้วก็โค้ดแรกเนี่ยคือ EXP คูณ2แล้วโค้ดที่2เนี่ย เป็นโค้ด re status นะครับแล้วก็โค้ดที่3เนี่ยก็คือเป็นโค้ดที่สุ่มผลไม้นะฮะผลไม้ปีศาจนะฮะไม่รู้ว่าจะสุ่มได้ผลไม้รูปหัวใจหรือรูปมังกรหรือรูปอะไรก็แล้วแต่นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ไปดูกันเลยนะครับผม